สายปลูกต้นไม้ในสวนยาง ต้นไม้ใต้ร่มเงา นี่เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ที่บอกเลยว่าสุดยอด สวัสดีครับ ถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายปีเข้ากันนะครับ และนี่ก็คือไอเดียเว้นไม้ในสวนยางครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาพี่น้องมาพบกับต้นไม้ชนิดนี้ครับ มีอยู่สามชื่อนะ เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นต้นอะไร
และต้นที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยครับนะ ถ้าตาม พื้นบ้านเนี่ยนะบางแห่งเขาจะเรียกว่า ต้นหนาวเดือนห้า นะครับนะผมไปเจอ ป่าบนกวนนะครับนะ ซึ่ง คลิปต่างๆเนี่ยผมก็ได้หัดไว้ด้วยนะเวลาผมขึ้นไปหาต้นไม้นะครับนะ ตามข้อมูลนะที่ผมเคย เซิร์ชดูนะครับ ตั้งแต่ตรงใบเอ่ยลำต้นเอ่ยนะ ก็บอกว่ามันเป็นต้นนะถ้าเป็นชื่อชื่อเป็นตังคารนะ ก็เรียกต้น พระขรรค์ไชยศรีนะครับนะ หรือว่าบางพื้นที่อาจจะบอกว่า ฝนแสนห่านะครับ นะบางพื้นที่ก็บอกว่า หนาวเดือนห้านะครับนะเนี่ยครับนะ คือต้นไม้อย่างที่ผมบอกครับนะบางที ชื่อ อาจจะมีเรียกกันในหลายๆชื่อก็ได้นะครับ ซึ่งต้นไม้เป็นชนิดเดียวกัน แต่บางพื้นที่นะต้นไม้บางต้นนะครับนะ อาจจะชื่อเดียวกันแต่ต้นไม้เป็นคนละต้นกันนะอันนี้ก็มีเยอะแยะนะครับนะอ่ะและนี่ก็อีกหนึ่งชนิดนะที่ผมนำมาปลูกไว้เมื่อสักประมาณสัก สองปีนะสองปีที่แล้วนะครับนะช่วงแรกๆของการทำ YouTube ด้วยนะครับ ถ้าเราดูลักษณะใบนะครับพี่น้องครับ มันจะเป็นใบแข็งๆนะ อ่า แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีผิวเป็นมันเลยไหม ผิวลื่นนะครับเป็นมัน แล้วก็ริ้วนะที่เป็นริ้วร่องร่องใบเนี่ยเห็นไหมมันจะลงมาเป็นแบบนี้นะ <laughs> นี่และนี่ก็คือใต้ใบนะครับ แต่พี่น้องท่านไหนนะ รู้จักนะก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาบอกนะครับนะ ส่วนผมเนี่ยก็ search หาในข้อมูลนะ ก็มันไปลงตามที่ผมบอกกับพี่น้องเมื่อกี้ครับนะ <laughs> ได้มาสองต้นนะครับ ก็โอ้โหโตใช้ได้แล้วนะดูว่า โตใช้ได้แล้วเห็นไหม นี่ สองปีนะ สองปีที่นำมาปลูกนะครับ <laughs> อันนนอีกต้นหนึ่งนะ ปลูกในระหว่างแถวยางนะครับ <laughs> ระหว่างแถวยางเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่มาตรฐานนะเจ็ดเมตรครับ ก็ได้ต้นไม้เนี่ยมาปลูกไว้นะครับนะ พี่น้องท่านไหนนะรู้จักก็คอมเมนต์นะอ่ะเดี๋ยวจะพิสูจน์ นะดมกลิ่นให้ดูนะว่ามันมีกลิ่นไหมนะเอาลองเอาใบ ใบ ประมาณใบเพลาดเพลาด <laughs> ก็บอกใบเพลาด กลิ่นจะแรงนะถ้ามีกลิ่นนะ เดี๋ยวดูลองดมดูครับ มีกลิ่นครับ นะ มีกลิ่น เดี๋ยวลองเอาใบแก่ดูสินะใบแก่ๆ อืมมีกลิ่นครับมีกลิ่น แต่มันกลิ่นไม่เหมือนพวกต้นจวงนะ อันนี้กลิ่นมันออกจะออก ออกไม่แรงนะกลิ่นไม่แรงแต่ว่ามันออกหอมๆนิดนึงนะครับนะ แต่ต้นจวงกลิ่นเขาจะแรงนะครับเป็นแบบน้ำมันหอมระเหยเลยนะครับ อันนี้ก็มีกลิ่นนะครับมี แต่ไม่ถึงกับแรงเยอะนะกลิ่นไม่แรงเยอะนะครับ ประกันใจสี <laughs> ขนแสนา หนาวเดือนห้านะโอ้โหเนี่ยสองสามชื่อนะ แต่ที่เป็นชื่อกลางก็คือประกันใจสีนะครับนะ ลองดูครับนะผมเองก็ไม่ได้บอกว่าผมเนี่ยจะรู้จักแบบเป๊ะๆนะครับบางทีผมก็เห็นมันมีตรงใบตรงอะไรที่มันเหมือนกับคุ้นเคยนะก็เลยเก็บมาปลูกแล้วก็เสิร์ชหาข้อมูลดูนะครับแต่ถ้าพี่น้องคิดว่ามันมีชื่อเป็นอย่างอื่นหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
ถ้าดูจากภาพอินเสิร์ตแล้วเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นว่าสวนยางผมเนี่ยรกอยู่ในแถวอกยางนะครับ ผมถางเฉพาะร่องยาง ผมมีเหตุผลครับที่ผมเว้นหญ้า
หากใครเห็นนะหลายคนบอกว่า ทำไมสวนดูรกๆครับ คืออย่างนี้ครับ ผมเนี่ยชอบอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ นะก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ คือผมจะจัดการเฉพาะบริเวณที่เป็นร่องยางนะครับ แต่ผมก็ พยายามนะ ไม่ให้หญ้ามันสูงมากเกินไปนะก็ต้อง ปรับปรับไว้บ้างนะครับ แต่เป็นไงครับ ผมก็อยากจะเว้นต้นไม้นะต่างๆ ที่บางทีก็ไม่รู้จักหรอกครับ นะเป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองนะที่มันมีเชื้อมีอะไรอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะครับนะ ก็เว้นไว้ครับ มันจะได้เป็นมิตินะครับอย่างน้อยเวลาเดินเข้ามาในสวนยางเป็นไงครับ มันก็จะได้มีเป็นที่บังตานะรื่นรมนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จะ ให้พี่น้องดูเป็นบาง ต้นไม้บางชนิดนะครับที่ ผมได้นำลงมานะเป็นมันเป็นดอกไม้อะไรพวกนี้ครับนะเป็นดอกไม้ ไงครับ เวลาเราเข้ามาในสวนยางนะครับ อยู่เงียบๆนะ เห็นนกเห็นสัตว์แมลงต่างๆนะครับ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่า เราเพลิดเพลินสบายใจไปกับมันนะครับ จริงๆมนุษย์เราเนี่ยครับ เป็นสัตว์สังคมนะครับนะ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยู่ กับความวุ่นวายมากเกินไปนะครับ บางครั้งบางทีเราอาจจะลืมคิด นะเราไม่รู้ตัวเองไม่รู้ตัวตนด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะมีบ้างเป็นบางเวลานะ ที่เราเข้ามาหาความสงบนะครับ อาจจะเป็นในสวนยางนะที่เราตกแต่งเอาไว้นะมีดอกไม้มีต้นไม้ให้เดินดูนะครับ เราอาจจะได้คิดถึงว่าเรื่องราวต่างๆ ของตัวเราเนี่ยนะครับ คือมันเหมือนกับได้มองเห็นตัวเองนะครับ ได้อยู่กับตัวเอง ได้คิด อะไรหลายอย่างนะครับ ที่บางทีเวลาเราอยู่ท่ามกลางคนมากมายนะเราอาจจะคิดไม่ออก <laughs> นะนะครับนะ อันนี้อย่าว่าอาจเป็นการสอนเลยนะครับนะ <laughs> มีบางอาจครับผม ผมแค่พูดในความรู้สึกของผมเท่านั้นนะครับ
และนั่นก็คือเหตุผลนะครับ <laughs> ไล่ซะยาวเลยเหตุผลนะครับ อ่าโอเคครับพี่น้อง ขอสุขสันต์วันสิ้นปีวันส่งท้ายปีเก่านะครับพี่น้องครับ และนี่ก็คือคลิปส่งท้ายปี แล้วเดี๋ยวครับ ปีใหม่มานะเดี๋ยวจะต้อนรับด้วย ตำนานไม้หรือว่าไอเดียเว้นไม้ในสวนยางอีกครับแต่จะเป็นต้นอะไรนะเตรียมตัวไว้เลยบอกเลยนะมีมงคลครับมีมงคลอย่างแน่นอนนะครับเพื่อต้อนรับ ปีใหม่กันนะครับสุขสันต์วันสิ้นปีนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ